เอาละครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมเช่นกันนะผมในช่อง JKR Studio นะครับผมก็จะมา reaction ตัวอย่างใหม่ของ Doctor Strange 2 นั่นเองนะครับผม ก็ยังไม่ได้ reaction ไปนะผมใครที่ยังไม่ดู reaction ครั้งที่แล้วนะผมก็อยู่ใต้ล่างนะครับผมไปกดดูได้นะครับผมก็อันนี้ก็จะมา reaction ตัวอย่างใหม่นะผมก็ยังไม่ได้ reaction เลยนะครับผมก็มีคนขอมาให้ผม reaction นะผมก็คือผมเห็นแล้วแหละนะผมก็ยัง ไม่ได้ reaction สักทีไม่ได้ถ่ายคลิปสักทีก็เลยมาดูกันดีกว่านะผมว่าจะเป็นยังไงนะผมก็คลิปนี้จะแถมตัวอย่าง Jurassic World ด้วยนะครับผมก็เราไปดู Doctor Strange กันก่อนเลยดีกว่านะครับผมไปกันเลย let's go อุ้ย
Every night, I dream the same dream.
ฉันฝันซ้ำเรื่องยงเดิมๆบันได
And then the nightmare begins.
Marvel Studio
I did what I had to do
โลโก้โคตรเท่ นี่
to protect our world.
You cannot control everything, Strange.
นายควบคุมไม่ได้ทุกอย่างสเตน แซมไรมี่
You opened the doorway between universes, and we don't know who or what will walk through it.
โอ้โหโอ้โหคนวิ่งกันเต็มไปหมด วันด้า
What do you know about the multiverse?
Viz had his theories.
อันนี้คือฉากเดิมนะฉากที่ไปขอให้วันด้าช่วยนะครับผม
He believed it was dangerous.
He was right.
ปีนี้ ยิ่งใหญ่ ว้าวเข้าไปในมิติ
I'm sorry, Stephen.
อันนี้ก็คือฉากเดิมนะผม
Your desecration of reality
อุ้ยโดนล็อก
will not go unpunished.
We should tell him the truth.
เราคนบอกความจริงของใครอ่ะ อุ้ยหน้าแตกเลย แห่งเซน
Things just got out of hand.
มี Doctor Strange สองคนเลยเมื่อกี้ใครอ่ะ
You break the rules. Look out!
มีฉากเดิมปลาหมึก
And become a hero.
อุ้ย
I do it, I become the enemy.
วันด้าสองคนเหรอ วันด้าโกงกับวันด้าดีเห รอ
It doesn't seem fair.
นี่เท่จัดอุ้ย ทำไมวันด้าเป็นงั้นนะ เซน อุ้ยอุ้ยจอมเวทมหากาฬใน multiverse มหาภัย โห โคตรอลังการ นะครับผมถือว่าสุดยอดมากแล้วผมกับตัวอย่างนี้คือแบบ โหอลังการงานสร้างมากนะผมยิ่งใหญ่กว่าตัวอย่างแรกมากๆเลยนะผมก็ คือแบบมีอะไรเพิ่มเติมมาเยอะมีวันด้าเผยตัวมี2คนอีก Doctor Strange มี2คนอีกนะครับผมแล้วเมื่อกี้เห็นมีแสงอะไรไม่รู้นะผมขึ้นให้ดูตรงเนี้ยคือมันมีแสงอะไรไม่รู้เหมือนแบบ อันนี้ไม่รู้ผมคิดเอง <laughs> อยากกัปตันมาเวลเลยแบบมีแสงด้วยนะครับผมก็เหมือนเลยฉากพุ่งอะไรประมาณเนี้ยคือแบบ เหมือนจริงก็เลยแบบโหมีเซอร์ไพรส์เยอะมากนะต้องไปรอลุ้นในโรงอีกทีว่ามันจะอลังการงานสร้างกว่านี้หรือเปล่านะผม ก็ไม่รีรอนะผมก็เราไปดูตัวอย่าง Jurassic World กันดีกว่านะครับผมไปดูกันละ เลยตัวอย่างนี้2นาที56นะครับผม Official Trailer เราไปดูกันดีกว่าไป เปิดขึ้นมาด้วยหิมะโอ้ยมีไดโนเสาร์วิ่งผ่าน
I wanted to show them something that wasn't an illusion.
ฉันอยาก ให้คนเห็นสิ่งที่ไม่ปลอม เฮ้ยมีม้านำด้วยขี่ม้า โอ้
Something that was real.
ย พระเอกคนเดิม โอ้โห
Something that we can see and touch.
คอยาว
Creation
บู
is an act of sheer
เฮ้ยลูกบูน่ะ
will.
เฮ้ยลูกบูอ่ะบูมีลูกเหรอ
Life
เฮ้
will find a way.
Universal
We can't keep her here forever.
นี่ท่าเดิมเลยท่า เดิม
Can't find her. We're never gonna see her again. We gotta protect her. That's our job.
Humans and dinosaurs can't coexist.
ลูกบัวโอ้ย อยู่ในทะเล
We're creating an ecological disaster.
ภาคที่แล้วที่แบบว่าอยู่กับคนแล้วนะครับผม จากฉากจบภาคที่แล้วอยู่ในทะเลโอ้ย
Alex Sattler.
เฮ้ยนักแสดงคน เก่า
Alan Grant.
You didn't come out all this way just to catch up, did you?
โอ้จาก Jurassic Park อะ
You coming or what?
เท่เต้ยืนอย่างเท่มิถุนายนนี้ก็อีก ไม่นานนี้นะ เฮ้ยตัวอะไรอะ
We're racing toward the extinction of our species.
เฮ้ย
We not only lack dominion over nature,
มีแอบในน้ำด้วย นี่นักแสดงคนเก่า
we're subordinate to it.
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยวิ่งบนเมือง โอ้ยโคตรเท่นี่ถือดาบ ถือมีดแห่งยุคจูราสสิกว้าว
Come back.
I always come back.
นี่ขี่รถโอ้ยอยากกับเจมส์บอนด์ โอ้ยโอ้ยโช
That's another plane, right?
ว์เยอะ
Not exactly.
เฮ้ยอุ้ยตัวโคตรใหญ่ อุ้ยหลบหลบ ตัวใหญ่จริง อุ้ย อุ้ยเฮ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 ้ย
Don't move.
เนี่ยยืนเป็นอเวนเจอร์เลย
Why do they always have to get bigger?
ทีเล็กปะเนี่ย ทีเล็กปะเนี่ย Jurassic World ทวงคืนอาณาจักรชื่อไทย 9 มิถุนายนนี้ในโรงภาพยนตร์นะครับผมก็จบไปแล้วนะครับผมกับ Jurassic World Official Trailer นะครับผมก็ 2 ตัวอย่างก็คือ Doctor Strange ตัวอย่างใหม่นะครับผมแล้วก็ Jurassic World ตัวอย่างนี้นะผมก็รู้สึกส่วนตัวคืออลังการทั้งคู่นะอลังการมากอลังการทั้งคู่เลยแบบ Doctor Strange ก็จะแบบโชว์พลังนะแบบเท่มากๆนะก็ต้องรอดูตัวเต็มในโรงแล้วกันนะผมก็พฤษภาคมนี้นะครับผมก็ Jurassic World ล่ะ Jurassic World ก็ ภาพสวยคือแบบอลังการอะนะ โชว์ CG โชว์ไดโนเสาร์แบบอยู่ในเมืองแบบวิ่งในเมืองสู้กันในเมืองนะโหมันเป็นอีกแนวไปเลยกับ Jurassic World นะครับผมก็เราก็ต้องไปลุ้นกันอีกทีในโรงนะผมว่าจะเป็นยังไงนะครับผมกับ Jurassic World กับ Doctor Strange นั่นเองนะครับผมก็คลิปนี้มา reaction ง่ายๆกับสไตล์ผมนะครับผมก็ทุกคนจะรู้อยู่แล้วว่าผมจะ reaction ง่ายๆรีวิวหนังง่ายๆนะครับผมก็รีวิวหนังก็จะเป็นบรรยายความรู้สึกส่วนตัวผมว่าชอบไหมสนุกไหมน่ากลัวไหม อะไรประมาณนี้นะตลกไหมมันไหมจะประมาณนี้มากกว่านะครับผม reaction ก็จะมานั่งดูตัวอย่างนะครับผมก็ใครที่เคยดูคลิปก่อนของผมก็จะรู้ว่าแนวสไตล์ผมจะเป็นยังไงนะครับผมอาจจะง่ายๆสไตล์แบบเรียบๆง่ายๆไม่อะไรมากนะครับผมก็ คลิปนี้มา reaction 2เรื่องนี้กันนะครับผมไม่มีเวลาถ่ายคลิปนั่นเองนะครับผมก็มีคนขอด้วยนะครับผมก็เลยอ่ะเดี๋ยว reaction ให้เลยแล้วกันนะเพราะว่าตัวอย่างมันลงมานานมากแล้วนะก็ไม่ได้ reaction คนอื่นก็ reaction กันไปหมดแล้วก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็เจอกันคลิปใหม่นะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย ใครที่รอผมลงคลิปนะก็ มันก็ ไม่ค่อยมีเวลาถ่ายคลิปนะครับผมก็จะทยอยลงเรื่อยๆนะก็ นานๆจะลงที 2-3 วันจะลงทีนะแต่ลงแน่นอนนะมีแน่นอนแต่อาจจะนานๆลงทีนะผมเพราะว่าตอนนี้ไม่ค่อยมีเวลาเลยนะอันนี้ก็นั่งอยู่ในห้องใหม่ นะ ก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับผมก็ ถ้าเมื่อเสร็จก็จะเต็มตัวทีเดียวนะรีวิวในห้องใหม่ที่เต็มตัวนะครับผมก็คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันคลิปใหม่นะจ๊ะบ๊ายบายจ้าโคตรร้อน ร้อนมาก